สวัสดีพ่อแม่พีนพ่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบก,กับผมอีกครั้งในเรื่องผมมียีนระดับพระเจ้าในตอนที่13ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าใครอยากอ่านนิยายเรื่องนี้ก็ไปพิมพ์อ่านได้เลยว่าซูเปอร์ก็อดยีนนิยายหรือเรื่องผมมียีนระดับพระเจ้าอะไรสักอย่างนี่แหละเสิร์ชกูเกิลไปเจอหมดมีอยู่สามพันกว่าตอนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่านิยายสนุกกว่าแต่ถ้าใครชอบอ่านเป็นมันมนงงะก็ฟังผมได้นะครับรไปรับชมกันเลยเจ้านี้มันวิญ,ญ เป็นวิญญาณอสูรธรรมดาที่ไม่ใช่ทางสายต่อสู้และสัตว์ขี่อย่างนั้นเหรอหรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทเอาไว้ใช้ต่อสู้มันมีประโยชน์เอาไว้ใช้ทำอะไรกันแน่นะเอาละไปเลยฉันเลือกนายเจ้าแมวสามตาระดับกายพันจัดการเจ้าไทยเซเลท็อปนั่นซะเมียวฮึโมเมียวเฮียอะไรกูจะจัดการมึง กระจอกโคตรนี่แกเป็นถึงวิญญาณอสูรระดับกายพันเลยเนะเฟยแต่เกือบโดนอสูรเคี้ยวเอื้องข้าเนี่ยนะโอ้พระเจ้าเมียวเมียวเก่งตายเลยมึงอะหาว่ากูนี่ฉันต้องโดนยัยฉินส้วนหลอกเอาแน่ๆเลยเจ้าจิ๋วนี่แทบจะไม่มีความสามารถทางด้านการต่อสู้เลยสักนิดมีดีแค่หน้ารักและอ่อนแอสุดๆไปเลยนี่นะ <c oughs> วิญญาณอสูรประเภทสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่ามันมีเอาไว้เพื่อใช้สังเกตการนะ์ณะ ตอนแรกก็จะใช้ออกล่าเหยื่อให้ฉันสักหน่อยตอนนี้คงต้องพึ่งพาตัวเองเท่าน,นั้นสินะเจ้าไทเซราท็อปคืนนี้แกจะต้องเป็นอาหารข้ามของฉันหลายวันต่อมาเยี่ยมรสชาติกำลังดีเลยฮะ น้ำลายย้อยมาเชียวนะอยากกินละสิอ้าวอ้าวอ้าวอ้ามอ้มอ้เฮ้ขอบใจขอบใจนะเมียวแปลกจังเลยแฮะปกติแล้ววิญญาณอสูรไม่จำเป็นต้องกินอาหารนี่นาตามธรรมชาติแล้วถ้าบาดเจ็บหรือว่าหิวมันก็จะถูกเรียกกลับเข้าไปในช่องว่างระหว่างมิติเพื่อทําการฟื้นฟนูพลังงานแต่ว่าเจ้าแมวตัวน,นี้ดูท่าจะรักการกินมากกว่าฉันซะอีก <c oughs> ถึงแกจะไม่ได้มีประโยชน์ในเรื่องการช่วยฉันล่าเหยือ่อ แต่ในหลายวันที่ผ่านมานี้แกเอนเตอร์เทนฉันดีฉันจะเรียกแกว่าเจ้าเหมียวก็แล้วกันนะไอ้เหมียวตอนนี้ยินสามัญของฉันหนาเต็มแล้วทุกสิ่งกําลังก้าวหน้าไปอย่างลื่นไหลละกูไม่ได้ถามช่วยด้วยพี่ชายช่วยด้วยพี่ชายอย่าวิ่งหนีซิพี่ชายผมพาตีนมาหาพี่อะพี่ผมจะให้เงินพี่ชายนะเท่าที่พี่ชายต้องการเลยแต่ว่าช่วยผมด้วยนะพี่ชาย ช่วยบ้านป้าแกซิจะได้ตายหาแบนเป็นกล้วยทับก่อนที่จะได้ใช้เงินนะสิไม่ว่าเจ้าพวกอสูรแมมมดน,นั่นน่ะเหยียบฉันแบนแต่แต่ได้อย่างง่ายดายเลยนะแกไปพามาจากไหนเยอะแยะวันนั้นกูไปก่อนละเออพี่ชายอย่าทิ้งผมสิครับดึงผมขึ้นไปด้วยนะครับขอร้องลาพี่ชายรีบดึงผมขึ้นไปแล้วสิครับเอาแล้วเข้าจับมือฉันเอาไว้ โอ้พระเจ้าช่วยในที่สุดก็รอดแล้วพี่ชายขอบคุณมากเลยนะครับเราก็ปลอดภัยได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละนะจนกว่าพวกแมมมอนนั่นจะเคลื่อนตัวผ่านที่นี่ไปพวกเราจะลงไปข้างล่างไม่ได้เด็ดขาดแล้วนายไปทำมาอีท่าไหนละเพื่อนถึงได้โดนพวกแมมมอนไล่กวดซะขนาดนั้นนะ่ะอย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลยพี่ชายผมน่ะกำลังรีบเร่งมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งนะสิแต่ว่าวิญญาณอสูรของผมน่ะถูกทำลายแล้วผมก็หิวโคตรเลยด้วย จนในที่สุดผมก็ได้พบกับลูกแมมมอสอสูนนะแล้วจากนั้นก็ตามนั้นแหละครับแงมแงมแงม,โอ,โ,ม,งมงโอ้โหมึงแม่งโหดร้ายว่ะเอาพี่ชายลองเลยสักมว้วนโอ้นี่มันบุหรี่แบล็กฟอเรสตบุหรี่ชนิดนี้มันแพงมากเลยนี่นะดูเหมือนว่าไอ้หมอน,นี่จะเป็นคนที่ไม่ธรรมดาคงเป็นลูกคนรวยมีกระตังอยู่บ้างแหลมั้งพี่ชายให้ผมเรียกพี่ชายว่าอะไรดีล่ะครับฮันเซ่น พ่เซนผมชื่อว่าหลินเปยเฟิงยังไงก็เถอะตอนนี้เราอยู่ห่างจากกอรี่แซงโชลี่ไกลแค่ไหนแล้วกันเนี่ยถ้านายพูดถึงสตีลอาร์เมอร์แซงโชลี่แล้วก็ใช้เวลาเดินทางไม่กี่วันก็ถึงแล้วละแต่ไอ้กอรี่แซงโชลี่อะไรนั่นน่ะฉันไม่รู้จักหรอกนะ <c oughs> เอ๊สตีลอาร์เมอร์แซงโชลี่บ้านานี่ผมพัดหลงเข้ามาในอาณาเขตของแซงโชลี่อื่นอย่างนั้นเหรอพ่เซนไม่ต้องห่วงนะครับหลังจากที่ผมกลับไปแซงโชลี่ได้ผมสัญญาว่าจะจ่ายค่าตอบแทนเรื่องที่พี่ช่วยชีวิตผมเอาไว้ ที่เรียกเงินได้เท่าที่ต้องการเลยนะครับโอเคแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันให้ได้ก่อนนะนายรู้ใช่ไหมแน่นอนสิครับพี่เซนแต่แต่ว่าพี่เซนครับพี่มีอาหารกับน้ำบ้างไหมะผมหิวมากเลยน้ำหนึ่งพันดอลลร์เนื้อวัวตากแห้งชิ้นละหมื่นเอ้ยพี่เซนมันไม่แพงไปหน่อยหรอพี่ไหนพี่บอกว่าเราต้องร่วมมือกันเพื่อผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันยังไงล่ะครับพี่เซนเจอจ่ายจบฉันขายนายจ่าย ไม่เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันหรืองไงยังดีนะที่ฉันไม่เรียกนายสาบล้านน่ะอ่าฮฮโอเคครับพี่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมขอติดเอาไว้ก่อนได้ไหมล่ะพอดีผมไม่ได้เอาเป๋าตังมาอาดีหลังจากกลับแซงชูรี่ได้แล้วจะให้3เท่าเลยไม่สิผมจะให้พี่สี่เท่าเลยครับหลายวันต่อมา เจ้าพวกนี้นี่มันดื้อด้านจริงๆเลยเมื่อไหร่พวกมันจะไปกันสักทีนะน้ำกับอาหารก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วด้วยเราจะรอต่อไปไม่ได้แล้วละดูเหมือนว่าพวกเราต้องปีนข้ามภูเขาลูกนี้ไปนะแล้วก็ไปลงที่อีกด้านของภูเขาร่างกายของฉันฟิตกว่านายนายรออยู่ที่นี่แหละฉันจะขอขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนนะพี่เซิร์นระวังตัวด้วยนะพี่อย่าทิ้งผมเอาไว้คนเดียวละพี่ฉันไม่ทิ้งนายหรอกหน้าเพราะว่านายยังติดตังฉันอยู่โอ้โหมึงรักกูมากเลยอ่ะพี่ ไม่นึกเลยฮะว่าจะต้องเอาวิชาปีศาจหลอกหลอนมาใช้กับการปีนเขาแบบนี้เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นเสียจริงโอ้พระเจ้าช่วยไข่ใบเริ่มเทิมเลยไอตัวที่วางไขใ่ใหญ่ๆแบบนี้ได้ตัวมันเองต้องใหญ่ขนาดไหนกันนะ Drag, yeah. never run. Off. we hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your wrong. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We would never apart, drinking too young, way too much fun. Out in the sun, nor when it's gone.